สวัสดีทุกคน อันนี้เอียงนิดนึง วิวสวยไหมวิวสวยไหม เรามาแป๊บเดียว ชิลๆ ใครอยู่บ้างโหดูดิ
ด้านหลังเรา
ไม่น่าเชื่อนะว่าฮ่องกงมี
ด้านหลังเรา
feeling นี้ด้วย
น่าจะพื้น
<laughs> สองแพลตฟอร์มเลย สวัสดีทุกคน วันนี้ มาคุยกันเรื่องตั้งเป้ายังไงให้เฮงทั้งปี เมื่อวานเราพูดกันแล้วมูยังไงให้เฮงทั้งปีใช่ปะ วันนี้ตั้งเป้ายังไงให้เฮงทั้งปีวิวสวยไหมทุกคน อันนี้ของจริงนะไม่ใช่ AI นะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ย้อนแสงนิดนึงเพราะว่าอยากให้เห็นพระอาทิตย์ตก แต่มันไม่น่าจะตกให้นิดหน่อยแล้วอะ ดูสิ ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ตกเลยเดี๋ยวพาไปดู นี่ ของจริงคือนี่ ดู นี่ อยากให้เห็นพระอาทิตย์ตก นี่ไลฟ์สองเครื่องเลย อันนี้ไม่เห็นสวยไหมสวยไหม สวยไหม สวัสดีทุกคนดีมากสวยมากอยากให้เห็นพระอาทิตย์ตก แล้วคุณก็เห็นด้วยว่านิดหน่อยนั่งยังไง <laughs> อ่ะใครอยากรู้พิมพ์กันมาทุกคนพิมพ์กันมาเลย นี่ดีเลยสวย เราจะมาคุยกันเรื่องตั้งเป้ายังไง ให้ปังทั้งปีโอเค มาแป๊บเดียวแบตจะหมด <laughs> อันดับแรกนะ เมื่อวานเราพูดกันแล้วว่าบางคน ในไหนลงคลิปไปแล้วที่บางคนตั้งเป้าเป็นผลลัพธ์ มันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ในเป้าย่อยๆเล็กๆอ่ะ คุณจะต้องมี ตั้งเป้าเป็นนิสัยด้วยเหมือนเวลาคนดูคนสำเร็จเนาะ คุณทำไงรู้ป่ะ คุณจะดูแค่ว่าเขามีอะไรแล้วคุณก็วัดจากสิ่งนั้น นึกออกป่ะคุณดูคนนี้รวยคนนี้มีอันนั้นคนนี้มีอันนี้ก็สู่ฮกเขา เป็นเรื่องที่ดี แต่สิ่งที่หน่อยอยากจะให้ดู จริงๆคือคุณลองสังเกตนะคนรวยหรือคนที่ success หรือคนที่คุณ มีเขาเป็นไอดอลอ่ะ เขาไม่เคยหยุดทำเลย แม้ว่าเขาจะรวยแม้ว่าเขาจะเงินเหลือเฟือ เขายังทำคลิปอยู่ <laughs> เขายังทำ YouTube อยู่ เขายังติดลิงก์ขายของอยู่ พวกนี้มันคือนิสัยแล้วทำไมบางคนถามโหเขารวยขนาดนั้นแล้วเขาไม่ต้องทำอะไรแบบนั้นก็ได้ถูกปะ แต่เปล่า สิ่งที่เขามีติดตัวคือนิสัยหาเงิน สิ่งที่เขามีติดตัวคือนิสัยที่เขาเห็นโอกาส เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลียนแบบคนสำเร็จ ขอร้องอย่าเลียนแบบแค่ภาพลักษณ์ อย่าเลียนแบบแค่ผลลัพธ์ จงเลียนแบบที่นิสัยที่มันทำเงินให้เขาจนมาถึงวันนี้ ทุกคนเก็ตปะเนี่ย โอ้โหขอบคุณมากในแอปดำ400คน ดูนิสัยเขาดิ ขนาดคนบางคนรวยแบบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ แต่เขาก็ยังทำอยู่เพราะอะไร เพราะนั่นคือนิสัยเขา นิสัยเก็บเงิน นิสัยลงทุน นิสัยหาเงิน นิสัยมองเห็นโอกาส มันไม่ใช่แค่ บางทีเราก็ต้องมาย้อนดูว่า ถ้าเราบอกว่าเราจะมีเงินแล้วเราจะไม่ทำอะไรแล้วอะ มันคือนิสัยเราตอนนี้ที่เราไม่อยากจะทำอะไร <laughs> นึกออกปะเพราะถ้าคนมันเห็นโอกาสเหมือนนิดหน่อยอะคนนิดหน่อยมาเที่ยวนะ นิดหน่อยไม่ต้องอัดคลิปก็ได้เพราะนิดหน่อยมีคลิปลงทั้งเดือน ทีมงานนิดหน่อยตัดลงแล้วนิดหน่อยมีคลิปทั้งเดือนอะที่ลงไว้รอลงแล้วอะคุณเห็นนิดหน่อยลงวัน 3-4 โพสต์อะ แต่นิดหน่อยอดไม่ได้ที่เห็นวิวสวยขนาดนี้แล้วนิดหน่อยจะไม่ไลฟ์ <laughs> ที่เห็นวิวสวยขนาดนี้แล้วนิดหน่อยจะไม่อัดคลิป เพราะมันเป็นนิสัยไปแล้วอะเรามองเห็นโอกาสเรารู้สึกว่าโอ้โหมันน่าเสียดายเนาะถ้าเรามาแค่ถ่ายรูปถ้าเราไม่ได้อัดคลิป มันเป็นนิสัยนิดหน่อยไปแล้วซึ่งถ้าย้อนกลับไป10 ปีที่แล้วนิดหน่อยคงไม่ทำเพราะนิดหน่อยไม่มีนิสัยทำเงินนี้ คุณเข้าใจปะ นั่นเป็นเหตุผลที่นิดหน่อยเขียนหนังสือเรื่องวินัย ใครยังไม่ได้ซื้อรีบซื้อนะอ๋อแล้วเดี๋ยวจะประกาศด้วย ประกาศเลยในไลฟ์วันนี้แล้วกัน ใครที่ไม่ว่าคุณจะได้อีบุ๊กหนังสือวินัยไปแล้วหรือคุณมีอีบุ๊กเล่มไหนของนิดหน่อยหรือคุณมีคอร์สไหนของนิดหน่อยขอแสดงความยินดีด้วย เพราะปีนี้นิดหน่อยตั้งใจ ช่วยลูกศิษย์ทำเงินด้วยจากสิ่งที่เขามี ใครที่ซื้อหนังสือนิดหน่อยไปยังไม่ได้อ่านหรือเล่มเก่าๆคุณลืมไปแล้ว เตรียมตัวไปเลยนะ ปีนี้สินค้าของนิดหน่อยทุกชิ้นจะสามารถ affiliate ได้ นั่นหมายความว่าเฮ้ยคุณเรียนกับนิดหน่อยไปแล้วคุณได้ความรู้คุณทำเงินไปแล้วเรียบร้อย ถ้าคุณทำคลิปหรือคอนเทนต์ที่รีวิวสินค้าของนิดหน่อย นิดหน่อยให้ค่าคอม 20% เยอะมากและยังไม่พอ ให้ค่าคอม 20% ไม่พอเราจะมีกลุ่ม สำหรับลูกศิษย์เราทุกคนที่สนใจทำนายหน้า เพื่อ สอนให้คุณแชร์เทคนิคให้คุณสามารถที่จะ ทำนายหน้าได้ด้วยไม่ใช่แค่เปิดลิงก์ให้คุณ affiliate แต่สอนคุณทำด้วยอันนี้ต้องบอกว่าให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกศิษย์นิดหน่อยถือว่าเป็นการขอบคุณที่ คุณ support นิดหน่อยมาเสมอเลย ขอบคุณมากๆนิดหน่อยก็อยากแล้วเราโชคดีมากที่เรามีนายหน้า แล้วสินค้าเราจะเข้าตลาดทั้งหมด ในปีนี้ เพราะฉะนั้นคุณมีอะไรก็แล้วแต่อยู่ของนิดหน่อยจงไปอ่านจงไปเรียนซ้ำจงเอามาทำคลิปความรู้แล้วคุณคิดดูนะคุณได้กี่เด้ง เด้งแรกคุณได้พัฒนาตัวเองด้วยคุณได้ความรู้คุณได้สติคุณได้ปลุกไฟให้ตัวเองเด้งที่2ถ้าคุณมีหนังสือเล่มไหนก็ตามบางเล่มหรือสินค้าของนิดหน่อยบางสินค้ามันเป็นทักษะการหาเงินอยู่แล้ว คุณก็ได้หาเงินด้วย อันที่ 3 คุณได้ฝึกอัดคลิปอัดคอนเทนต์ด้วย และอันที่ 4 ทุกการฝึกของคุณทำเงินให้คุณได้ด้วย เพราะทุกสินค้าของนิดหน่อยต่อให้สมมติคุณลงแล้วติดลิงก์สินค้านิดหน่อย เพื่อนคุณเห็นแล้วเพื่อนคุณไปซื้ออย่างอื่น คุณก็ได้เงินด้วย ปีนี้นิดหน่อยตั้งใจมาบุกสำหรับใครที่สนใจนะ ไปเรียนย้อนหลังของนิดหน่อยกันให้หมด หรือถ้าใครแบบเพิ่งมาตามครูอยากจะเริ่มไปซื้อหนังสือวินัย 399 ตอนนี้จะเข้าตลาดด้วย ไปเรียนไปสรุปไปอ่านไปอย่างตั้งใจนิดหน่อยเปิดนิดหน่อยพยายามทำทุกอย่างแล้วนะ <laughs> เอาจริงแล้ว เพื่อให้คุณทำให้ได้นึกออกป่ะนี่ล่าสุดยังเพิ่งลงคอร์สฟรีคลิปฟรีอะไรให้รัวๆไปเลย ไปเรียนในนั้น ไปเรียนในนั้นหรือแม้บางคนนะเอาถ้าไม่มีของนิดหน่อยจริงๆนะก็ไปฟังฟรีในไลน์อะ <laughs> นึกออกป่ะแล้วก็ติดแท็กสินค้านิดหน่อยอะไรก็ได้อ๋อ你好ค่ะครูขอบคุณมาก มีคนถามอยู่ที่ไหนอ่ะ你好อ่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่你好อันนี้เป็นดารินชื่อหนังสืออะไรนะคะ ถ้าเป็นหนังสือนิดหน่อยเล่ม399จะเป็นสูตรโกงนิสัยสูตรโกงวินัยสร้างนิสัยอัตโนมัติ ก็สามารถทักไปได้ที่ LINE นะคะ @krunisznoi คุณปอมปอมเดี๋ยวไม่เดี๋ยวนิดหน่อยจะตอนนี้อยู่ฮ่องกง เดี๋ยวอีก2วันจะไปจีนต่อ โอเคไหมพระอาทิตย์สวยเนาะนี่จริงๆสวยกว่านี้อีกเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นี่พระอาทิตย์กำลังตก ดูดิ สวยไหม บรรยากาศดีมากว้ายดีมาก ทุกอย่างดีมาก หนาวมากด้วย <laughs> เย็นเย็นตอนนี้10กว่า10นิดๆเอาพลังดีๆมาให้คุณ อากาศหนาวหนาวทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขอวางไปตรงนี้โอเคไหมทุกคนบอกถึงบอกว่าปีนี้เตรียมบุก เพราะฉะนั้นอะตัวนี้หน่อยเปิดต้นปีมาให้คุณได้บุกทำทุกทางอะทำทุกช่องทางอะโอเคป่ะไปเรียนไปลุยไปเตรียมสรุปไปทำคอนเทนต์เป็นโพสต์ก็ได้ไปทำทุกอย่างเลยโอ้ขอบคุณของขวัญทุกของขวัญที่ส่งเข้ามาให้ ไปเตรียมคอร์สนิดหน่อยบางคนได้คอร์สตลอดชีพไปอยู่แล้ว ไปเรียนไปดูในนั้น เดี๋ยวนิดหน่อยจะถ้าเป็นลูกศิษย์เราเนาะเราให้ 20% ถ้าเป็นคนทั่วไปจะไม่ใช่อันนี้ก็ 10% ปกติ แต่ถ้าเป็นลูกศิษย์เดี๋ยวเราจะรวมกลุ่มให้ด้วยให้ความรู้ฟรีในนั้นด้วย บอกวิธีการในนั้นด้วย ถือว่านิดหน่อยสอนให้คุณ เพราะไอ้วิธีการของนิดหน่อยมันไม่จำเป็นต้องติดเฉพาะสินค้านิดหน่อยไง คุณก็ไปติดทุกอย่างในชีวิตประจำวันที่คุณซื้อมาได้ เพราะฉะนั้นเหมือนที่เนยบอก จงตั้งเป้าเป็นนิสัย อย่าตั้งเป้าเป็นผลลัพธ์อย่างเดียว ตั้งเป้าเป็นผลลัพธ์เป็นเรื่องที่ดี แต่เข้าใจหรือยังอะว่าทำไมมันไม่เคยเป็นจริงสักที ตัวนิดหน่อยทำ dream list ของตัวเองจบตั้งแต่นานแล้วอะทุกอย่างพาพ่อแม่ไปต่างประเทศ ส่งเงินให้ที่บ้าน พาครอบครัวไปนู่นนี่นั่น ไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่ตัวเองชอบ ล่าสุด dream list six pack เพิ่งสำเร็จไป ไม่มีอะไรจะทำแล้วทุกคน <laughs> ปีนี้ ตั้งเป้าต้องมีลูกศิษย์ที่สำเร็จให้เยอะที่สุด ลูกศิษย์สำเร็จของเราก็มีอยู่แล้ว แต่ปีนี้ตั้งใจเน้นจำนวน ให้ลูกศิษย์ของเราสำเร็จเยอะที่สุด โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นไปเตรียมไปดูไปเตรียมอ่านไปทำทุกอย่างแล้ว เรามาแบบจัดเต็ม มาแบบจัดเต็ม เพราะฉะนั้นจงตั้งเป้า ที่นิสัย เหมือนที่หลายคนบอก ตั้งเป้าเป็นผลลัพธ์ มันไม่เป็นจริงสักที เพราะไม่มีนิสัยที่พาให้มันไปถึงอะ คุณรู้ป่ะ บางคน manifest เหมือนกันนะ manifest เสกกฎแรงดึงดูด แล้วทำไมมันไม่เป็นจริงสักที โถคุณ คิดดีอยู่แค่10วิต่อวัน คิดไม่ดีทั้งวันบอกจะเอา manifest ฮัลโหล ตื่น <laughs> manifest มันคือการดึงดูดสิ่งที่คุณรู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกดีแค่ตอนที่คุณขอพร ถ้าคุณรู้สึกดีแค่ตอนที่คุณนึกแต่เรื่องดีๆ มันไม่มาหรอก คุณต้องรู้สึกดีให้ได้มากกว่าจำนวนที่รู้สึกไม่ดี นั่นคือกฎของค่าเฉลี่ย จริงเหรอ คุณปอมบอกว่าอ่าน KOC อยู่เลย จัดเดี๋ยวจัดทุกคน จัด Affiliate ได้ แล้วจะมีกลุ่มให้เรียนฟรีด้วย support ลูกศิษย์ปีนี้ตั้งใจมา จัดเต็มจริงๆ อยากมีพลังงานดีๆแบบนี้ไหม <laughs> มาเจอนี่หน่อยกันสักครั้งหนึ่ง
รอบสดอันนั้นน่ะ
ใคร รอบสด ใครอยากมาอัปเดตเทรนด์การตลาด อัปเดตเทรนด์ธุรกิจนี่ก็มาจีนนี่หน่อยก็มาอัปเดตเทรนด์ด้วย ทั้งธุรกิจสินค้า แล้วก็การตลาด เลยมาจีนตั้งแต่ต้นปีเลย
เจอตัวแบบราคาเบา
เจอตัวในราคาแค่ 6,900 ทุกคน มารับพลังกันตั้งแต่ต้นปีวันที่ 25 มกราคมมาเจอกันต้องบอกว่าเหลือไม่กี่ที่ เพราะเราจัดที่ออฟฟิศ เราได้จำนวนไม่เยอะอยู่แล้ว เพราะมันถูกจำกัดด้วยจำนวนที่ แล้วก็มีคนลงมาแล้ว เพราะฉะนั้นเหลือไม่กี่ที่ 6,900 นะ เจอนิดหน่อยตัวเป็นๆ เพราะปกติรอบสดนิดหน่อย 20,000 อยู่แล้ว เพราะเราเป็นรอบจับมือทำ อันนี้อยากให้คุณมารับพลังกันตั้งแต่ต้นปี ลงเป็นออนไลน์ก็ได้ แต่ลองมาเจอนิดหน่อยสักครั้งในชีวิต คุณจะได้รู้ว่าพลังงานดีๆ พลังงานแห่งการสร้าง พลังงานแห่งความสำเร็จ มันเป็นยังไง เพราะเหมือนที่หน่อยเขียนหนังสือสูตรโกงวินัยอะ สร้างนิสัยอัตโนมัติอะ จริงๆแล้ววินัยมันไม่ใช่ความยากลำบาก วินัยมันคืออิสรภาพที่แท้จริง และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีวินัยในวันนี้ มันจะพาให้คุณไปเจอกรงขังในวันหน้า โอเคป่ะ มันจะพาให้คุณเจอกรงขังในวันหน้า สบายตอนนี้อะ แต่กำลังขังตัวเองในอนาคต เพราะฉะนั้นสูตรวินัยจริงๆ มันคือการที่คุณสร้างอิสรภาพตัวเองให้ในวันหน้า มันคือความรักตัวเองที่แท้จริงอะ มันนี่หน่อยชอบเห็นคอนเทนต์ประเภทนี้ว่า รักตัวเองอะ ไม่เหนื่อยเลย เหนื่อย <laughs> ถ้ารักตัวเองอย่างแท้จริงนะ เหนื่อยช่วงแรกแต่สบายในชีวิตที่เหลือ เพราะรักตัวเองมันไม่ใช่แค่ ภายนอกอะ ฟังดีๆนะ รักตัวเองไม่ใช่แค่ภายนอก คุณต้องรักตัวเองอย่างยั่งยืนจากข้างใน ดูแลตัวเองจากหัวใจ รู้สึกไปถึงข้างใน ไม่ใช่แค่ภายนอก รักตัวเองที่แท้จริงคือเรารู้ว่าวันนี้เรากำลังทำอะไรเพื่อตัวเอง มันยากหน่อยในการกำลังสร้างทักษะใหม่ในการหาเงินใหม่ แต่คุณสบายตลอดชีวิตที่เหลือของคุณน่ะ เหมือนวันนี้นี่ไหนสร้างตัวตนมา10 ปี ปีถึง2 ปีแรกโคตรยาก เพราะเราไม่เคยทำมันมาก่อน แต่8 ปีที่เหลือโคตรง่าย เพราะฉะนั้นคุณรักตัวเองแบบไหนอ่ะ คุณรักตัวเองแบบแค่วันนี้หรือพรุ่งนี้ หรือคุณกำลังรักตัวเองแบบตลอดชีวิตที่เหลือของคุณ และสิ่งนั้นเราเรียกมันว่าวินัย อิสรภาพที่แท้จริงคือการที่คุณมีวินัย เอาชนะตัวเองได้ อันนั้นสำคัญที่สุด โอเคไหม เหมือนใครเพิ่งเข้ามาย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกนะ เหมือนที่หน่อยบอกว่า คุณลองสังเกตดิ คนที่ success ในวันนี้ มีชีวิตที่เขาต้องการในวันนี้ อย่าดูแค่ผลลัพธ์ ดูว่าเขาทำอะไร บางคนรวยขนาดไหนยังมานั่งทำคลิปอยู่เลย บางคนรวยขนาดไหนยังนั่งโพสต์คอนเทนต์ยังนั่งติดตะกร้าอยู่เลย มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีเงินนะ แต่มันเพราะเขามีนิสัยหาเงิน ต่อให้เขามีเงินแล้วเขาก็มีนิสัยนั้นติดตัว ไม่ใช่ว่าไม่มีนิสัยทำอะไรเลยแล้วถึงรวย โอเคป่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเปลี่ยนมุมมองใหม่ มองคน ให้มองที่นิสัย โอเคไหมทุกคน นี่คุณนิต้าลูกศิษย์ private เพิ่งปล่อยอีบุ๊กออกมาใช่ไหมบอกคนจองตั้งแต่ยังไม่ได้ launch น่ะ คน pre-order ตั้งแต่ยังไม่ได้ launch ใช่ไหมคุณนิต้า บอกเรียนกับคุณนิดหน่อยสนุกมากค่ะทุกคนขอบคุณมากมันแน่ปีนี้ระเบิดกันทุกคน ระเบิดยอดขาย ระเบิดพลังทวี ระเบิดแสงสว่าง ระเบิดสิ่งดีงาม เอาแค่นี้ ระเบิดอย่างอื่นไม่เอา
อือฮึ
<laughs> โอเคป่ะ
หมดผู้ใด
<laughs> สวยเนาะสวยมากเลย ดูชิลมาก มาประเทศไหนก็ไปทะเลเขาตลอด <laughs> คุณเคย ไปทะเลไปชายหาด ไปชายหาดสิงคโปร์อะไรเงี้ย
อืมเขาว่ายน้ำจริงจัง
เขาว่ายน้ำกันโอ้โหสวยมากๆ โอ้ หมา โอเคไหม ใช่บอกว่า ขอเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ค่ะ เยี่ยม ขอเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ที่สำเร็จนี่นะอวยพรเลย วันนี้ปีนี้มามูด้วย นี่มามูนะเนี่ย แล้วสนุกมาก <laughs> ขอให้ลูกศิษย์นิดหน่อยนิดหน่อยขอเวลาขอพรนะอยากได้ทริคขอพรไหมถ้าอยากได้ทริคขอพรพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาทุกคน ขอพรนะขอที่ไหนก็ได้แต่ถ้าอยู่ในที่ไว้ดีๆด้วยมันก็ยิ่งทวีคูณ บอกว่าชอบที่ครูนิดหน่อยบอกว่าคนรวยขนาดไหนก็ยังนั่งตัดคลิปอยู่เลยถูกค่ะ เพราะเขามีนิสัยหาเงินเขาเห็นโอกาสทำเงินและนั่นมันเป็นนิสัยของเขา ถ้าวันนี้ถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่ได้สักทีเพราะเราไม่มีนิสัยนี้สักทีเรามีนิสัยแต่ทำไม่เป็นทำไม่ได้อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่เรามีนิสัยหาข้ออ้างเยอะไปหน่อย ตื่นได้แล้วค่ะทุกคน <laughs> เอานิสัยหาข้ออ้างออกไปแล้วแทนที่มันด้วยนิสัยหาเงิน อะไรจะเป็นเงินยอมเรียนรู้ยอมลงทุนยอมเผชิญหน้า ใช้ชีวิตแบบนั้น อย่าใช้ชีวิตแบบติดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อยากได้ค่ะเอาค่ะแหมพอบอกขอพรเอาเลยนะมันง่ายใช่ไหม <laughs> ขอพรด้วยมีทักษะด้วยแล้วไม่หาข้ออ้างยังไงก็ปัง ปังแล้วปังอีกเฮงแล้วเฮงอีก เอาแค่ฟังตอนนี้ได้พลังก็มีแรงผลักดันแล้วค่ะกลับไปทำด้วย <laughs> อย่ามีแรงผลักดันอย่างเดียวขอร้อง เวลาขอพรนะ ให้คุณไว้ดีๆตรงนี้จริงๆมีเจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ด้วย Repulse Bay ของฮ่องกง ไว้มันดีอ่ะคือนิดหน่อยชอบที่ที่อากาศดีๆไว้ดีๆ แล้วก็อธิษฐานแต่สิ่งดีๆเหมือน manifest แหละการขอพรก็คือการ manifest นั่นแหละ นึกถึงภาพที่คุณอยากได้นึกถึงว่าคุณเป็นคนนั้นแล้วอะ เวลานิดหน่อยขอพรนิดหน่อยก็จะขอพรรุ่งเรืองร่ำรวยอย่างรวดเร็วเป็นแสงสว่างให้ผู้คนขอให้ลูกศิษย์สำเร็จเยอะที่สุด นี่คือสิ่งที่หน่อย ของานดีๆเงินดีๆโอกาสดีๆเอาเฉพาะของดีของไม่ดีไม่เอาแต่ไม่ต้องพูดไอ้ของไม่ดีไม่เอานะพูดแค่ เจอคนดีๆเจอโอกาสดีๆ ได้ทำสิ่งดีๆทำน้อยได้มากและทวีคูณ เป็นแสงสว่างให้ผู้คนให้มีลูกศิษย์สำเร็จเยอะที่สุด ขอแบบนี้ อย่าไปบอกนะว่าปราศจากโรคภัยอ่ะไม่เอา เราไม่พูดอะไรที่ negative สุขภาพที่แข็งแรงซิกแพคอยู่ไปนานๆขอแบบนี้เห็นภาพเฉพาะที่คุณต้องการ เห็นภาพเฉพาะที่คุณต้องการ ต้องบอกว่ารุ่งเรืองร่ำรวยอย่างรวดเร็วเนี่ย อาจารย์บัณฑิตเป็นคนสอนนิดหน่อยมาแล้วตั้งแต่10 ปีที่แล้วนิดหน่อยใช้คำนี้มาตลอดจนชีวิตมีทุกวันนี้ มันคือความว่ารุ่งเรืองมันก็คือทางดีหมดนิดหน่อยเอาเฉพาะของดีเอาเฉพาะสิ่งดีๆคนดีเราถึงเจอลูกศิษย์น่ารักตลอดเราถึงเจอคนดีๆตลอด เราถึงเจอสิ่งดีๆตลอดโอกาสดีๆ เพราะฉะนั้น เราเอาแต่ของดีๆขอเป็นแสงสว่างให้ผู้คนขอให้แล้วคุณคิดดูดิเรา manifest ในที่ที่มันวายแบบนี้ที่เราเห็นแล้วเราก็แบบโหยดีจังเลย วายมันดี feeling มันดีอารมณ์ดีแล้วพูดคำดีๆ ทำไมมันจะไม่ได้ วันไหนคะครูรอบสด 25 มกรานี้เลย เราจะเจอกันแล้วเลย แล้วคุณก็จะเจอแก๊งลูกศิษย์ของนิดหน่อยด้วย mentor ทั้งหลาย มาลองเจอลองสัมผัสสักครั้งสิว่า ไอ้คนดีๆ สังคมดีๆ ความรู้ดีๆ เนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง
พลังงานดีๆด้วยที่บ้านอะมีแต่คนบอกว่า
พลังงานดีๆ บ้านนิดหน่อยพลังงานดีมาก
มาแล้วก็ขอนั่งเฉยๆได้ไหมเพราะว่าเงินเข้าตลอด
จริง ลูกศิษย์หลายคนมาบอกเยอะมากว่าครูมาแล้วขอแค่นั่งเฉยๆก็พอแล้วนะ เพราะว่าเงินเข้าตลอด เงินเข้ารัวๆ พลังงานมันดี เพราะเราเคลียร์พลังงานที่นั่นตลอด ตัวนิดหน่อยนั่งสมาธิอยู่แล้ว แล้วพออะไรมันไม่ดีอะไรเข้ามา เราเคลียร์พลังงานให้มันดีตลอด เพราะมันเป็นที่ที่หน่อยทำงานด้วย มันเป็นที่ที่หน่อยอยู่ด้วย เราจะต้องเคลียร์เรื่องนี้เสมอเลย นี่ออกทางนี้เริ่มจริงจังแล้วค่ะ ทำคลิปทุกวันอย่างที่คุณนิดหน่อยบอก ยอดเยี่ยมมากเลย ได้ยอดหลัก10 บาทด้วยเหรอ <laughs> โอเค โอเค นับทุกจำนวน
นับว่า
บางคนเนี่ย คุณคิดดูนะ นิดหน่อยชอบพูดคำนี้ก็คือ บางคนนั่งอยู่บ้านอะแค่คุณเจอเหรียญ10สักเหรียญยังไม่ได้เลย ถูกไหม คุณลงคลิปไปอะแล้วเงินเข้าวันละหลักสิบหลักร้อยอะชาตินี้ทั้งชาติคุณเคยเจออะไรแบบนี้ปะนิดหน่อยถามหน่อย เพราะถ้าคุณเดินไปต่อให้เดินไปข้างนอกนะ เหรียญ10สักเหรียญคุณยังไม่เจอเลย แต่คุณนั่งทำคลิปอยู่บ้าน วันนี้เงินเข้าหลักสิบพรุ่งนี้เงินเข้าหลักร้อยทำไปเยอะๆทำไปเรื่อยๆ เงินก็เข้าอีก โธ่มันจะมีชีวิตไหน ที่ได้แบบนี้ ขอบคุณทุกจำนวน เอาง่ายๆ อย่าเพิ่งขอบคุณยอดเงินเลยอะสมมติ แค่คนคุณพูดกับคนในครอบครัวเขายังไม่ค่อยอยากจะฟังคุณเลย แล้วคุณลงคลิปมีคุณฟังคนคุณหลักสิบหลักร้อยไม่ขอบคุณเขาหน่อยเหรอ ไม่เห็นค่าเขาหน่อยเหรอ คนที่บ้านมีอยู่คนเดียวยังไม่อยากจะฟังเลย
เบาเบาเบา
<laughs> เพราะฉะนั้น ขอบคุณทุกจำนวน ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณได้มา ไม่ใช่เห็นมันว่าแค่ แค่ แค่ โอ้โห ความขาดเนี่ยมันไม่เคยทำให้ใครได้เพิ่มนะ พูดจริง ๆ จงเห็นค่าในทุกสิ่งที่คุณได้ นี่หน่อยถามหน่อยว่าถ้าคุณไม่ได้เกิดยุคนี้ คุณจะหาเงิน10 บาทจากไหนด้วยการนั่งอยู่เฉยๆหาจากไหน
นั่งทำคลิป หน้าที่บ้าน
แค่เหรียญ10ยังไม่เจอเลย ขอร้อง เห็นค่ามันหน่อย เพราะการเห็นค่ามันคือความเหลือ และความเหลือ โอ้โห เห็นไหมเงิน